แม่จากดาวไปเสียแล้ว แม่ ใครฆ่าแม่ พ่อก็ตายเสียแล้ว แม่จึงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกก็มาจากดาวไปแล้ว แล้วดาวจะอยู่กับใครจ้ะแม่ แม่เตือนจ้า ดาวหมดหวังแล้วทุกอย่าง แม่จ้า ใครฆ่าแม่ แม่ของดาวผิดอะไร ใครมาโหดร้ายมาฆ่าแม่
ใครฆ่าแม่ แม่ตายโหงไปแล้ว ผมไม่นึกเลยว่าแม่มาตายเออ ยายเออไปดียาย ถึงแม่ผมจะไม่เคยรู้จักตน ถึงแม่ตนจะไม่เคยรู้จักผม สรุปแล้วเราต้องคน เจ๋งผมกันนี่ แต่ผมจะร้องไห้กับตนในฐานะที่ไม่รู้ใคร ไปดียายเออก็ให้ดวงวิญญาณ คือจูตะวันจันเลย เลยพ้นเอฟ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ อนิจจังวัฏสังขารา ลาภยศสัตตายอมมีเรรวน การเมืองยอมมีที่สวนรวมหัวเรรวนแลกตาประชาชน หลวงพ่อแกเบื่อไทย สร้างหลุนสุดไตหลุนแก่ดาบนแล้ว ถ้าใจครั้งมีทิฏฐิพ้น คือต้องเตตูตีละคนพระเจ้าตากทะเลใจ ตายแล้ว ไม่นึกว่าจะมาตาย ดังแค่กำลังใจ อย่าร้องไหมชีวิตคนเรา กินได้มากเลย กาลาซาน้อย ใกล้ตายแล้วนะ ใกล้ตายแล้วนะ มันมาไม่แรงมาแล้วเปรติง จริง ยายตายแล้วสิ ยายน้อยมันจะดูแกเจอไร เห็นมึงร้องออกแกตายร้องดิ ร้องให้ร้อย ในท่าหนาเดี๋ยวรอยเลือกครบ ไม่ได้ใจเคยคือเลือกมากได้กากกู อีดก็ยังกับกู เออ
แม่จ๋า แม่จากดาวไปแล้วแล้วดาวจะอยู่กับใคร ไม่มีใครที่จะรักลูกได้เท่ากับแม่อีกแล้ว แม่จ๋า
ดาวเรืองเธอลุกขึ้นเถอะจ้ะ ลุกขึ้นเถอะนะคนดี เธอจะร้องห่มร้องไห้น้ำตา ท่วมโลกนี้แม่เธอก็ไม่ฟื้นคืนชีพหรอก
แล้วจะให้ดาวทำยังไง ดาวจะอยู่กับใคร
เธออย่าคิดอะไรมากนะ พี่เองจะบอกเธอว่าพี่นี่คือองค์ชายกฤษดา ราชโอรสแห่งมหานคร นพรัตนราชธานี พี่จะขออุปรคุณเธอเลี้ยงดูเธอในฐานะคนรัก พาเธอกลับไปสู่นครเด็ดพ่อเด็ดแม่คงจะปลื้มใจ ถึงจะเป็นสาวบ้านนอกแต่จิตใจโอบอ้อมอารี สมแล้วเป็นเบญจกัลยาณีผู้หญิง ที่งามนอกงามในใจกาย นะ
คุณจะพาฉันไปไหน
ไปอยู่ที่มหาราชวัง นะ ลาแม่กราบศพแม่แล้วลาฉันจะพาเธอไป